สวัสดีครับผม วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การทำสวนมะม่วงครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มะม่วงต้องใส่ปุ๋ยเพื่อเปิดตาดอกครับ หลังจากที่เราเก็บผลผลิตออกไปแล้ว แล้วก็ตัดแต่งกิ่งให้ปุ๋ยทางดิน เพื่อให้แตกยอดใหม่ ก็ผ่านมาก็ตอนนี้ก็ประมาณผ่านมา 3 เดือนครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงใบมะม่วงจะเป็นสีเขียวเข้มครับ ช่วงนี้คือช่วงจะต้องใส่ปุ๋ยครับ เพื่อแตกตาดอกเพื่อให้ออกดอกเยอะ จะเป็นช่วงใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเพิ่มธาตุอาหาร ให้กับมะม่วงครับ เพื่อสะสมอาหาร สะสมอาหารแตกตาดอกครับ ช่วงใส่ปุ๋ยเปิดตาดอกหรือว่าให้แตกตาดอกนี่ก็คือจะเป็นช่วงประมาณเดือน หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งมา แล้วก็ให้ปุ๋ยมาแล้วก็ประมาณ 3 เดือนครับ ก็เดือนสิงหา เอ้ย เดือนกันยา ตุลา พฤศจิกา แต่ประมาณช่วงนี้ครับ ที่จะต้องใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเปิดตาดอกครับ เพื่อให้มีธาตุอาหารครับ เพื่อสะสมธาตุอาหารให้กับต้นมะม่วง เพื่อที่จะเปิดตาดอกครับ ปุ๋ยที่ทางสวนใส่ในช่วงนี้ก็จะเป็นปุ๋ยสูตร 8 24 24 ครับ จะเน้นตัวกลางกับตัวหลังสูงครับ ตัวหน้าจะต่ำ ตัวหน้าต่ำก็เพราะไม่ให้เพิ่มธาตุอาหารไนโตรเจนในดินครับ ถ้าเพิ่มธาตุอาหารในไนโตรเจนในดินเยอะก็ใบอ่อนก็จะแตกออกมาครับ เราก็เลยต้องใช้สูตรตัวกลางกับตัวท้ายสูงครับ ถ้าเพื่อนๆที่ทำสวนมะม่วงที่ทำเป็นแปลงใหญ่หรือว่าปลูกเยอะ ถ้าต้องการลดต้นทุน ลดต้นทุนในการใส่ปุ๋ย เพราะว่าปุ๋ยสูตร 8 24 24 ก็ราคาก็ค่อนข้างสูงครับ ถ้าเราอยากจะประหยัดก็จะใช้ปุ๋ยสูตร เอาปุ๋ยสูตร 18 46 0 บวกกับปุ๋ยสูตร 0 0 60 เอาสองตัวนี้มาดาบกันนะครับ อันนี้ก็จะช่วยในการลดต้นทุนไปอีกทางหนึ่งครับ จากเราได้หนึ่งกระสอบ ถ้าเอาปุ๋ยสองสูตรมาดาบกันก็จะได้เพิ่มเป็นสองกระสอบครับ อันนี้ก็ช่วยในการลดต้นทุน เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วอีกทางเลือกหนึ่งในการสะสมอาหารให้กับต้นมะม่วง ก็คือการให้ปุ๋ยทางใบครับ การให้ปุ๋ยทางใบก็จะช่วยได้อีกทางหนึ่งครับ เพราะว่าบางพื้นที่ก็ถ้าให้ปุ๋ยทางดินช่วงเดือนกันยา ตุลา พฤศจิกา บางพื้นที่อาจจะเจอภัยแล้ง หรือว่าฝนอาจจะตกน้อย ถ้าเราให้ปุ๋ยทางดินอย่างเดียว ก็อาจจะทำให้การดูดธาตุอาหารของต้นมะม่วงอาจจะไม่เต็มประสิทธิภาพครับ เพราะว่าฝนน้อยน้ำไม่มี หรือบางสวนถ้ามีต่อน้ำต่อสายน้ำ หรือว่าเดินท่อน้ำเข้าสวนก็จะดีครับ ปุ๋ยที่ทางสวนเราใช้ก็จะเป็นปุ๋ยทางใบนะครับ ปุ๋ยฉีดพ่นทางใบก็จะเป็นสูตร 3 53 17 หรือว่าใช้อีกสูตรหนึ่งก็ได้ครับ จะเป็นสูตร 10 52 17 ก็คือเน้นปุ๋ยสูตรตัวกลางกับตัวหลังสูงอะครับ เหมือนคล้ายๆกับเหมือนให้ทางดินนะครับ เน้นตัวหน้าต่ำ ตัวกลางกับตัวหลังสูงอะครับ การให้ปุ๋ยทางใบนี้ก็จะช่วยให้เร่งการติดดอก ดอกไม่ร่วง แล้วก็ติดผลดีครับ แล้วธาตุอาหารอีกตัวหนึ่งที่ทางสวนใช้พ่นทางใบ ก็จะเป็นธาตุอาหารแคลเซียมโบรอนครับ การพ่นก็คือผสมลงไปในปุ๋ยพ่นทางใบได้เลยครับ ฉีดพ่นพร้อมๆกันได้เลยครับ ประโยชน์ของการให้ธาตุอาหารแคลเซียมโบรอน ก็จะช่วยให้เพิ่มประสิทธิภาพในการผสมเกสรนะครับ ช่วยในการติดดอกเยอะ ติดผลเยอะครับ ทำให้ขั้วเหนียว ลูกมะม่วงไม่หลุดร่วงครับ ตอนติดลูกอ่อนนะครับ เพื่อนๆที่ปลูกมะม่วงหรือว่าทำสวนมะม่วง ที่มะม่วงไม่ออกดอก ออกดอกน้อย หรือว่าออกดอกมาแล้วไม่ติดผล บางทีก็อาจจะติดผล แต่ว่าผลร่วงครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ได้นะครับ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ทำสวนมะม่วงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ